สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับงูพิษเกมมิ่ง ในวันนี้คุณผู้ชมเราก็ผมอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Stretch ด้วยรูปปกก็ผมที่ดึงดูดใจนะครับและให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรานั้นเข้ามาเล่นเกมนี้ทำไมเนี่ยดูอย่างรูปภาพคุณผู้ชมเราสามารถ customize ตัวละครเราได้เป็นไง น่ารักทุกตัวเราสามารถ ก็ได้ มันคืออะไรวะสามารถบินได้โอ้โหแล้วภาพนี้แบบไฮไลท์เด็ดเลยนะคุณผู้ชมก็คือ มี noob ฆ่าตัวตาย3ตัวอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับการเข้ามาเล่นเกมนี้เลยผมมองว่าเกมนี้ผมมันน่าสนใจนะตรงที่เขาขาย game pass God ตรงนี้ด้วยนะครับ 1,000 Robux เองอะเนี่ยดูดิคุณผู้ชมเขานะครับจะให้เราหลากหลายตัวละครเอฟเฟกต์เลยเว้ยให้เพลงกูด้วยเพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แถมยังให้ฟีเจอร์ที่แบบ Amazing ที่สุดนั่นก็คือ God Panel นะครับซึ่งเราก็ผมจะสามารถระเบิดผู้เล่นคนอื่นได้สร้างหลุมดำก็ได้เป็นไงอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากอะไรที่เกรียนคนอื่นเนี่ยกูชอบแต่เดี๋ยวเราค่อยซื้อนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาอ่านโฆษณาจรรโลงใจครับผมทำให้เรานั้นใจเย็นมากขึ้นก่อนที่จะเข้าเล่นเกมนี้นะดูหมาตัวนี้สิเขาน่าจะเศร้ามากเลยถ้านายไม่กดจอยกลุ่มนี้ว้าวหมาตัวนี้เหรอด็อกโก้คุณผู้ชมต้องรีบกดเข้ากลุ่มนี้เลยนะครับก่อนที่น้องหมาตัวนี้นะครับจะเสียใจแล้วร้องไห้ตายน่าสงสารและคุณก็ผมจะสามารถเป็นหนึ่งใน Doggo Follower ได้ ถ้าเกิดพวกคุณมีสัตว์เลี้ยงแล้วอะไรคือประสบการณ์ที่แย่ที่สุดว้าวเขาถามมาแบบนี้นะครับประสบการณ์ที่แย่ที่สุดสำหรับการเลี้ยงแมวของกูก็คือแมวกูอ่ะเวลามาเล่นกับผมอ่ะมันเล่นดีๆไม่เป็นเว้ยไอ้แมวพวกนี้แม่งชอบใช้ความรุนแรงงับขากูข่วนขากูจะเป็นรอยจะเป็นบาดทะยักตายอยู่แล้วนี่คือประสบการณ์ที่แย่ที่สุดนะครับตั้งแต่ผมเลี้ยงแมวมาเฮ้ยเดี๋ยวดิกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มคนรักหมาไม่ใช่เหรอวะแล้วกูมาพูดถึงแมวทำไม <laughs> นี่มี dog T-shirt ด้วยนะเว้ยราคาแค่4 Robux เองอะ ขายไม่แพงขายไม่แพงเราสามารถซื้อได้ด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมครับผมซื้อเสื้อนี้นะครับจะเป็นการบ่งบอกว่าคุณนั้นรักหมาแบบโคตรๆดูนี่เสื้อ <laughs> นอกเรื่องมามากพอละไปเล่นเกมนะครับไปเล่นเกม โอ้แม่งแค่เพลงมึงก็ top form ละ Shut up กด play นะครับ ว้าวยินดีต้อนรับสู่ Stretch และนี่ก็เป็นตัวนายเนี่ยตัวเรา โมเดล 1330 นะครับเรานะครับไร้ค่า เชี่ยทำไมด่ากูอย่างนั้นน่ะ ทุกสิ่งที่นายเห็นไร้ค่าทุกอย่างมาเดี๋ยวฉันจะสอนนายเองว่าทำยังไงถึงจะไร้ค่าอย่างแรกนะครับเราสามารถกดคลิกแล้วมันจะเป็นการโฮโอเค มันจะมีเชือกออกมานะครับ ให้เราเก็บเหรียญนะครับ แล้วก็เอาไปซื้อของที่ไร้ค่า เอาละไปไร้ค่าได้แล้ว โอ้ นี่ถือว่าเป็นคำคมเลยนะครับสำหรับใครคนไหนที่กำลังหดหู่ก็ผมคิดว่าตัวเองไร้ค่านะครับ บอกได้เลยว่าคุณนั้นไร้ค่าจริงๆนะ ไหนดูดิมันเล่นยังไงเนี่ย โอ้ว้าว เกมนี้บังคับลำบากด้วย โอ้ว้าว นี่มันอะไรวะเนี่ย อุ้ยนอ นี่คือตัวกูเหรอวะ ว้าว ตัวผมเหมือนกับว่าเป็นตัวข้อต่อยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ไหนลองปล่อยใยเหมือนสไปเดอร์แมนฮึบสไปเดอร์แมนโอ้โหว้าวโคตรเทพฮึบเกาะตรงนู้นสิฟ้าเอากด ungrab ยังไงอะโอเค มันมีแบบ delay นิดนึงครับคุณผู้ชมครับ ฮึบเกาะตรงนู้นอ๋อ เฮ้ยกูเล่นเป็นว่ะกูเล่นเป็นสุดยอดมากแล้วนั่นบิลลี่บิลลี่เดี๋ยวไปหาบิลลี่คุณผู้ชมกูเกาะบิลลี่ได้ไหมเฮ้ยไปหาบิลลี่ What วัดดีบิลลี่โอ้ stop หยุดหยุดหยุดโอเคโอเคไหนดูดิครับว่าบิลลี่เขาทำอะไรได้ผมสามารถหยิบบิลลี่ได้ไหมวะว้าวบิลลี่ว้าวโอ้ my god โอ้บิลลี่ทำไมทำแบบนี้กับกู stop โอ้บิลลี่มันเหมือนเป็นปีศาจหนอนนะครับแล้วพอเอาเข้าจริงๆเขาตัวใหญ่มากเว้ยเมื่อเทียบกับตัวเราน่ากลัวมากบิลลี่เอาละพอละมึงไปเกาะที่อื่นไปเกาะที่อื่นมันอยู่ไกลเกินไปเหรอกูเกาะไม่ได้ นบ stop มาทางนี้เก็บเหรียญสิจ๊ะไอ้พวกนี้ใช่เหรียญไหมอะเอาละเดี๋ยวไปเก็บเหรียญแล้วมึงเลยเกมอ๋อโอเคเก็บเหรียญได้ไหมเอ่ย มันเลยอีกแล้วมันเลยอีกแล้ว stop เกมนี้เล่นยากหน้าจอแม่งสั่นตลอดเวลาเป็นร่างทรงไงวะโอเคเก็บเหรียญละ ไหนดูหน่อยว่าเราสามารถซื้อสัตว์เลี้ยงได้ด้วย ว้าว สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวก็จ่ายแพงแล้วเราซื้อไปเราจะได้อะไรไม่รู้นะครับเกมนี้ ไหนกูเป็น noodle ได้ไหม noodle freeze อ๋อเดี๋ยวนะคืออันนี้มันเป็นคำสั่งเหรอ คำสั่งเราสามารถกดหยุดได้หยุดเอาไว้ก่อนหยุดเอาไว้ก่อน อย่างนี้ดิถึงจะเล่นเป็นเนี่ยคุณผู้ชมปล่อยตัวฮึบกดหยุดก่อนหยุดก่อน กดตรงนี้ปล่อยตัวอย่างนี้ดิวะ แม่มันดีจริงๆเลยว่ะฮึบกดหยุดก่อนเหมือนคุณใช้โปรแกรมโกงนะครับเวลาคุณอยากให้เวลาหยุดอย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าสุดยอดมากOh my gosh ว้าวนี่ผมสามารถดึงเพื่อนเรามาได้ด้วยเหรออันนี้ใช่เพื่อนเราไหมโฟกัสเขาเป็นคนในเซิร์ฟเวอร์นี่เหรอคุณผู้ชม เฮ้ยอันนั้นอะไรวะเตาย่างวะเตาย่างเราขึ้นไปอยู่บนเตาย่างได้ไหมเอาล่ะค่อยๆขึ้นไปนะครับคุณผู้ชม ขึ้นไปได้ไหมเนี่ยขึ้นไปหน่อยสิเฮ้ยแหมเราด้วยความที่ว่าเกมมันไร้สาระขนาดนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องกดซื้อของพวกนี้ไปด้วย กูชอบจริงๆเลยกูมาทำอะไรของกูเนี่ยนี่ซื้อ giraffe แล้วผมจะซื้อ God Command ดีไหมคุณผู้ชม ซื้อไปด้วยเลยดีกว่า ว้าว ชอบมากเลย นี่กูมาเสียเงินให้กับอะไรไร้ประโยชน์แบบนี้ชอบมาก ชอบชอบนี่ครับคุณผู้ชมครับ กูกดเป็น giraffe ว้าว oh my god นี่ ดู Robux ที่กูเสียไปนี่มีค่าสุดๆเลย ว้าว ว้าว ชอบมากครับคุณผู้ชม oh god ไหนลอง game pass สั่นดูดิครับคุณผู้ชม ว้าว โอ้ oh my god กูเป็นโรคลมชักครับคุณผู้ชม โรคกำเริบ ว้าว คุณผู้ชมถ้าเกิดผมนะครับเป็นโรคลมชักในชีวิตจริงนะ ผมจะแบบตัวสั่นแบบนี้นะ กูว่ากูตายดีกว่า พูดจริง เลิกสั่นได้แล้ว แต่ก่อนที่เราจะกดเข้า God Mode เราลองซื้อ Storm ดูได้ไหม ว้าว 50 Robux แน่ ว้าว ต้องเสียตังค์นะเนี่ย ว้าว มาคารอฟครับผมซื้อ Storm นะครับ เอ้า มันเป็นฝนเงินหรอกเหรอ แสดงว่านี่ผมซื้อเหมือนแจกเงินหรือเปล่า แล้วสิ่งที่ผมชอบมากๆก็ผมคือฝนนะครับ ตกได้อยู่ประมาณ 2 วิ และตอนนี้สงบเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ 50 Robux ของกู คุณผู้ชมคิดว่าไง คุ้มค่าไหม คุ้มค่า คุ้มค่ามาก กูซื้อ nuke แม่งเลย 125 Robux แพงซะด้วย เอ้ยคชาซื้อ nuke มาแล้ว โอ้ ว้าว มันเป็น coin nuke ว่ะโถกูนึกว่าจะเอาระเบิดลง ซอบมานี่ เก็บ coin nuke เดี๋ยวนี้ ว้าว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  ถ้าผมเก็บทีผมน่าจะได้เยอะ โอ้ ว้าว อย่างนี้ทุกคนจะต้องชื่นชอบผมแน่เลย แต่ coin nuke อันนี้ มึงทำกูเข้าใจผิด กูนึกว่าจะเป็นการระเบิดคนอื่นตายอย่างน่าสงสารด้วยความเจ็บปวดนะครับ แต่ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นการที่เราช่วยเหลือคนอื่นว่ะ อย่างเซ็งเลยนี่ไหนลองกด God ดู เดี๋ยว กด God ปุ๊บมีเพลงมาด้วย เราสามารถเสก nuke ได้ black hole ได้ ลองกด black hole ดูดิ โอเค black hole มายังวะ ไหนวะ กูไม่เห็นมี black hole อะไรเลย แม่งหลอกกูเปล่าวะ เดี๋ยวใหม่อีกรอบนึงเอาใหม่อีกรอบ black hole black hole please black hole please หรือว่านี่เป็นแค่ skin คุณผู้ชม มันเป็นแค่ skin black hole หรือว่าอะไร กูกด black hole ปุ๊บ นี่คือ black hole กูหรอกเหรอ หรือว่าผมสามารถดูดคนอื่นได้วะ แป๊บนึงแป๊บนึงไอคนที่อยู่ใกล้ๆนี่ เราสามารถดูดเขาได้ไหม น่าจะดูดเลยไม่ได้เลย เฮ้ย ไหนว่า black hole มึงหลอกกู ไม่ได้ใช้อะไรเลย กูกด nuke ก่อนได้ไหม กด nuke โอเค มี nuke มาไหม เกมนี้แม่งมึงหลอกแดกเงินกูอย่างน่าสงสาร 1,000 Robux กูกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยที่กูนั้นมองไม่เห็น black hole มองไม่เห็นอะไรสักอย่าง กูชอบมากเลย
และที่สำคัญผมใช้คอมมานด์ไม่ได้ด้วย
ว้าว นี่ครับคุณผู้ชมนี่คือสภาพกูที่กูคิดในตอนนี้ เวลากูเสีย 1,000 Robux นะครับ แม่งเอ้ยตะกี้กูโดนหลอกกูว่าเจ็บมากพอละ แล้วกูมาเจอเกมอะไรอีกวะเนี่ย บาโลน่าไวรัส Simulator ว้าว ชอบมาก เกมนี้ผมมันขึ้นนะครับ อยู่ในหน้า top rate แสดงว่า Roblox ก็ผมต้องการให้กูเล่นเกมนี้เหรอหรือว่ายังไง เฮ้ย ไม่แน่บางทีอาจจะมีข้อคิดเหมือนกับเกมที่เราที่ผมเล่นก็ได้ แบบทุกคนต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน โอ้ นี่เป็นเพลงมาเลยเหรอวะ เฮ้ย jojo มาวะโอ้ แล้วก็เต้นให้กูดู ว้าว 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 อะไรวะเนี่ย จืด จืด ว้าว โอ้ my god แล้วใครนอนตายอยู่ตรงนี้ แม่เจ้านี่มันประเทศที่ติดเชื้อ โอ้ dude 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 เอาแล้วอ่ะ ไม่ไม่ไม่กูรับไม่ได้ รับไม่ได้ มึงให้กูตายเดี๋ยวกูเจอแบบนี้